ใจไม่ดีแล้ววะคำคมเลยด่วนด่วนผมจะไม่พูดและจะไม่ report หลังจากนี้จะมีแต่คำคมคำคนด่วนด่วนและชิบหายตอนเนี้ย ขอโทษนะ ขอโทษจริงๆเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ
แค่รอบเดียวเองอะทุกคน แบบน้อยมากอะ
ขอบทกวีขอบทกวีหนักๆเลยหนักๆขอบทกวีหนักๆเลย รอเลย รอเลย
ขอให้คุณอยู่ที่นี่แน่ๆอันแน่ คุณ naklas gamer คุณนาครับหุ้ย คุณนาครับ
ลักดีหามจั่ว ผมเดินมาห้องกวีครับกำลังจัดสมุดลงล่างขวา
นักกล้าคนดีครับ
เจอปาเต้ตายอยู่ครับล่างขวา
ตรงไหนนะพี่
ล่างขวาครับ
พี่เจมส์เลยพี่หมดพี่เจมส์เลย
เดี๋ยว
โอเคครับ
เดี๋ยวมีข้อมูลทำไมสรุปได้เลยวะเนี่ย
ทำไมโหวตเจมส์เลย
ต้นเกมผมเห็นพี่โปเต้กับแพทอ่ะยืน stick กันแล้วคือไปตั้งแต่แรกเลยพี่ อันนี้ข้อมูลของผมนะแล้วก็พี่เอกเป็นคนดี
อ้าวแล้ว
แต่ว่าพี่โปเต้แยกกับแพทตั้งแต่ก่อนเข้าห้องประตูด้านขวา
แต่ทันนี่วิ่งไล่พี่เหมือนทันนี่จะฆ่าพี่เลยอ่ะ
ไม่ผมเช็คพี่เฉยๆพี่
อ๋อ
เช็ค
คือเดินน่ากลัวมากเลยวิ่งแบบดุ่มดุ่มมาเลยอ่ะทันนี่
ไม่พี่น่าจะคิดระแวงผมเอง
เคลียร์ศพออกไปจากห้องนักกวีเคลียร์ทิ้งไป
ผมมาจากซ้ายบน
คือแพทปรับอุณหภูมิใช่ไหมแล้วก็มีสองกล้องทีเนี้ยแพทเห็นคนแวบๆที่มาทางเนี้ยก็คือพี่เอกด้วยหนึ่งคน
อะไรนะ
พี่เอกมาด้านขวาด้วยแวบนึงอ่ะแค่แวบเดียว
อ๋อพี่เอกเดินออกไปใช่
ล่างขวา
ล่างขวาครับอยู่ล่างขวา
ไม่ล่างขวาเลยห้องอ้าวสรุปอยู่ห้องกวีหรือล่างขวา
ผมไปห้องกวีแล้วผมก็เดินต่อไปล่างขวาครับอยู่ล่างขวา
ก็คือผ่านห้องชีวิตไปไอ้ที่
ใช่ครับ
หินใช่ไหม
พี่จะสงสัยหนูจะบอกว่าหนูมี quest สแกน
พี่ก็มี
สามารถเดิน
พี่ก็มีพี่ไปด้วยถ้าพี่รอดจาก สถานการณ์นี้ไปได้พี่จะไป
พี่เจมส์พี่ไม่รอดเดี๋ยวพี่ไปด้วยเดี๋ยวพี่ไป
ด้วยกัน
พี่ไปคุมให้
กล้ากับพี่ลี่จากห้องไฟไปไหนต่อครับ
ไปไหนก็ได้ตัวแล้ว
อ้าว
เจอพี่
เตรียมเลย
พี่ลอยไวกว่า
ไม่อยากหลงทางในที่เปี่ยวอยากหลงเธอคนเดียวได้หรือเปล่า เทป
เอ้ยโอ้โหฆ่าแล้ว report เองเลยเหรอเนี่ยกล้ามากเก่งมากพี่บุ๊คโอ้โห
ศพอยู่ล่างขวาครับ
โหดเพียบเลยพี่
ล่างขวาอีกแล้ว
คือเอฟไปไหนมาทำไมเอฟไปทำไมคือไฟมันดับนานมากเลยเอฟไปทำอะไรมาก่อน
คือผมหมุนวงพวงมาลัยอยู่ข้างล่างแล้วผมก็วิ่งขึ้นไปแก้ไฟ
หมุนกี่อันแล้วอะ
ถึงอันที่3พี่
แล้วอันที่3ได้หมุนยัง
หมุนเสร็จแล้วแล้ววิ่งขึ้นไปกำลังจะไปแก้ไฟคืออยู่หน้าห้องแล้ว
ฟุกดูแอดมินไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับอยู่ห้องนักกวีครับ
คือมีคนอยู่ห้องไฟนานมากแล้วนะคนหนึ่งอะตอนไฟดับเห็นเหมือนกันไหม
อุ้ยงั้นมีใครเดินขึ้นไปแล้วเจอหรือเปล่า
ผม
พี่ลี่หรือเปล่า
เป็นเลยอะ
อยู่ในไฟห้องไฟหรือเปล่าพี่ลี่
ไม่ผมอยู่กับ
แล้วพี่เอ็ดรู้ได้ไงว่ามีคนอยู่ในห้องไฟ
ก็ดูนี่ไงดูโต๊ะอะฟุกก็ดูไม่ใช่เหรอ
ผมเห็นล่างขวากับบนขวาครับอาจจะ timing ออกพอดี
บนขวามี4คน
รอแก้ไฟ
บนขวามี4คน
ถูกต้องข้อมูลถูกต้องครับ
ผมวิ่งไม่ถึงอะผมเลย
ทำไมเห็น2คนเองวะขวาบน
ใช่สองคนเองนะ
มี4เลยอ่ะ
4ในจอมี4ครับ
ผมกับพี่ลี่ไงผมอยู่บนขวา
ไม่คือตาเอกอาจจะไม่เห็นพี่ลี่กับก้าไง
ใช่เพราะไฟดับ
ผมอยู่ในห้องชืดห้องชืด
ห้องชืด
สี่อ่ะ
แล้วล่างขวามี1อันผมเลยเดินไปดูเอส
แต่คุณฟุ๊กบอกว่าศพอยู่ล่างขวา
ศพอยู่ล่างขวาได้ไง
แสดงว่าก็2คนนี้เหรอ
อ้าว
สองคนไหนนะ
ก็น่าจะเอฟกับฟุกอ่ะ
ก็พี่ฟุกเปล่าพี่
เฮ้ยกล้าแล้วกลัวกล้าก่อนเลย
ผมคน
โอ้โหข้อมูลบอกขนาดนี้
พี่เอฟกับพี่ฟุกกับพี่ดูดิ
ใจไม่ดีแล้วว่ะคำคมเลยด่วนด่วนผมจะไม่พูดและจะไม่ report หลังจากนี้จะมีแต่คำคมคำคนด่วนด่วนและชิบหายตอนนี้เราเริ่มจะเละแล้ว
เอกเอาใหม่เมื่อกี้คือเห็นแค่แพทใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็พี่ลี่อยู่กับก้าคือเห็นตลอดเนาะ
ก็คือ
เอสให้ข้อมูลนิดนึงตอนไฟดับเนี่ยอยู่กับฟุกอะตรงห้องไอ้ที่มันเช็คตำแหน่งคนได้แล้วก็ไอ้ก็วนกับชีพจรตลอดว่าไม่มีคนตาย
แต่งกรตลอดเห็นทุกการเคลื่อนไหว
ห้องไฟจริงๆแล้วไม่ยอมแก้เพราะไอ้กำลังจะไปปุ๊บแทนนี่แตก
ถ้าผมบอกแล้วว่าพี่เอฟกับพี่ฟุก
ก็พี่ไม่ได้เป็น
อี skip ก่อนละกันเพราะยังไม่มีคนเป็นอะไร
พี่ skip ทำไมนี่หมดผมนะพี่
ฮะหมดกล้าหรอ
โอ้นี่ emergency พี่ฟุกเลยอยู่ดีพี่ฟุกอยู่หน้าห้อง weapon แล้วพี่ฟุกก็ปิดประตูแบบยืนอยู่นิ่งๆอ่ะพี่
กล้าฟังพี่นะฟังพี่คำเดียวเลยนะกล้าจิตปรุงแต่งใจเย็นๆนะ
จิตปรุงแต่งคืออะไรพี่ที่แบบไม่ขยับแบบไม่ขยับอะไรเลยไฟก็เพิ่งเปิดแล้ว
พี่เดี๋ยวพี่อาจจะเมื่อยเข็ดขาแข้งพี่ไม่ขยับตัวคือพี่ผิดด้วยเหรอ
ใช่พี่เราก็ต้องตื่นตัวตลอดเวลาเราต้องกดไปด้วยดู map ไปด้วยเดี๋ยวนี้เขาต้องแบบอันนี้แล้วมันไม่ใช่แบบกดตัว M แล้วก็แบบ
พี่ลี่ภูก้าใช่ไหม
ใช่ผมภูก้าทำไมพี่เอกเงียบแปลกๆอะครับ
อ้าวผมสแกนแล้วพี่ลี่ผมสแกนแล้วเจอเจม
สแกนกับพี่แพทเหรอพี่
ใช่
พี่เอก
พี่แพทเห็นไหม
อ้าว
โอเค
สแกนรอบที่แล้วเจมบอกเป็นคนจะสแกน
ไม่ใช่พี่น้องแพทพี่อยู่กับน้องแพทแล้วมีคนตายจะพี่ได้ไง
แต่ว่าพี่เอกอยู่กับหนูแต่ว่าไอ้บนแท่นมันใช่พี่เจมส์เหรอพี่
ไม่ใช่พี่ปั่นไปกัน
ผมรู้สึกว่าผมเริ่มปกป้องคนผิดว่ะ
เฮ้ย เอสแต่เอสเห็นเรานะ
ผม skip ไม่ได้โหวตนะแต่ก็สงสัยอยู่ดีอะ
ไม่เป็นไรพี่ พี่ฟุกผมจะเอาพี่ให้ได้
โอ้โหกล้าชัดเกิน
ใครฆ่าน้องแพทอ่ะ ผมไม่รู้ว่าศพอยู่ไหนแต่มันอยู่ในห้องกลางเลย
อยู่ข้างๆหลุมเลย
ข้างๆหลุมพี่เห็นศพน้องแพทและหล่นดังตุ้มแต่พี่พยายามเดินหาอยู่พี่จะเจอใครหรือเปล่าแต่พี่ไม่เจอเลยเอฟ
สินะ
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผม
แต่เมื่อกี้เนี้ยอยู่กันแบบว่า
ใช่อยู่กันหลายคนอยู่กันทุกคนเลย
มีพี่ลี่
น้ำท่วมทุ่งฝักบุ้งไฟแดง
ไม่ตัดเอฟกับฟุกก็ตัดลี่กับกล้า
เอฟสงสัยพี่ถูกไหม
จะทำตัวให้เหมือนขี้ถึงจะดูตกต่ำแต่ก็ไม่มีใครกล้าเหยียบ
ทำไมมันไม่คล้องจองเลยวะ
ส่งอะไรมาให้กูเนี่ยมันไม่คล้องจอง เอฟตายไปแล้ว กูขอ
ว่าไง
คงจะฆ่าไม่ทันสินะใช่ไหมถูกต้องไหม กล้า คือช็อตเมื่อกี้คนที่พูบให้กล้าคือมีแค่พี่ลี่คนเดียวถูกไหม
พี่เอกผม
คือที่
ตายแล้วพี่ลี่
ที่
ว่าไงน้อง
ว่าขวาบน
ตายแล้ว
คุณฟุ๊ก
ความรักมันก็เหมือนเม็ดทรายนั่นแหละ
เนี่ยมันชัดเจนที่สุดแล้วคือคุณฟุ๊กบอกว่าศพอยู่ขวาล่างแต่กล้ากับดูลี่อยู่
ไม่กล้า
พี่ลี่มาผมเอกด้วย
เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เป็นโคตรยากเลย เฮ้ยมีคนอยู่ห้องโอทู
เฮ้ยคุณฟุ๊กหรือว่า
ใครยังไม่เสร็จ quest ครับ
ผมเหลืออีก2 quest
ผมเสร็จเรียบร้อยครับ
ผมเหลือจิ๊กเดียวจะเลยถึงละ
ผมเสร็จแล้วครับ
มี quest กันทุกคนเลยเหรอ
เอ๊ะใครโกหกนะ
เสร็จแล้วเหรอเห็นอยู่แต่ตรงนั้นตลอดเลยไม่เห็นเป็นไหนเลย
ใช่คุณฟุกไปทำ quest ตอนไหนเนี่ย
ผมเดินทำ quest ครับ
ไม่จริงอ่ะ
เอ้าพี่ลี่พี่จับผมแล้วผมไปทำ quest บนขวาไหมพี่เห็นผมไหมตอนออนอ่ะ
ไม่เห็นเลยอยู่ห้องแอดมินอย่างเดียว
เอางั้นเราก็ stick ดิเรา stick เราทำ quest เนาะเรา skip ไปก่อน skip ไปก่อนนะแล้วเรา stick ทำ quest กัน โอเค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 ใครเหลือ quest นะ
มันควรเป็นเนี่ยผมเหลือติ๊กเดียวติ๊กเดียว
เดี๋ยวไป
เอ้ยใครโหวตผมอีกเนี่ย
ตามเดี๋ยวตาม
โหวตเองเปล่าฟุกมันสีดำไง
โอ้โหเอสคือมีแค่คนเดียวที่พูก้า เหี้ยไม่ได้
ผมรู้แล้วใคร พี่เอกเชื่อใจผมป่ะ
จริงเหรอจริงหรือเปล่าคือพี่ลี่วิ่งตามคุณฟุกมาใช่ไหม
เออผมแยกออกมา
แยกแล้วไงต่ออ่ะเวลาแบบเดินแล้วคุณฟุกไม่พูดอะไรหน่อยหรอ
ให้เขาพูดเองครับ
พี่ลี่
ว่าไงครับ
ผมขอร้อง
ขอว่า
มันมีอะไรเกิดขึ้นเหรอครับ
มันไม่รู้พี่เอฟตายเนี่ย
คุณฟุกช่วยผมด้วย
ผมบอกแล้วว่าคนที่ภูก้ามีแค่คนเดียว
ใช่
อ้าว
ผมเชื่อมั่นเลยกล้า
อ่ะพี่ลี่อยู่ไหนเมื่อกี้พี่ลี่อยู่ไหน
ผมอยู่ห้องพยาบาลทำ quest อยู่
ทำไมผมเห็นพี่ลี่อยู่ห้องไฟกัน3คน
ไม่มีนะ ทำไมเงียบอ่ะทำไมเล่นเงียบ
คุณฟุก
เชื่อใจ
เอ้า
พวกเราแพ้ ขอโทษนะขอโทษจริงๆ
เอ้า ชนะเฉย
ขอโทษนะขอโทษจริง
ชนะเฉยเลย
มัวแต่พูดปิดคลิป
พี่ลี่สุดท้ายเสร็จพี่ฟุกก็แพ้
โอ้จาน พูดปิดคลิปอยู่
คุณฟุกลีลาทำไม
ที่มันเซียนใช่ไหม
พี่ลี่ทำ quest เหรอยังไงวะ
เชี่ยกูแพ้เหรอเนี่ย แพ้ได้ยังไง
เมื่อกี้จานฟุกหลับ
ไม่พี่
เอกเฉยเลย
คือคุณเอก
ช่วยจารฟลุ๊คอ่ะ
ครูดาวอ่ะเหลือศูนย์เลยคุณเอกแบบหนึ่งแล้วก็จะศูนย์แล้วก็มันจบเลยผมแพ้
พี่เอกมาขอบคุณผมนะพี่เอกตาย
ผมกำลังไล่อยู่หน้าคุณเอกเลยอ่ะผมกำลังแบบพ่นน้ำลายใส่เนี่ย
ปิดคลิปอยู่จริงมั้ยพี่จารฟลุ๊คเมื่อกี้
โอ้ยจะร้อง
แล้ว กล้าพี่ขอโทษ
พี่